นี่นะคะเป็นคู่เด็ดนะคะ เป็นสินค้าชิ้นแรกของแบรนด์งามพริ้งที่เป็นผิวหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ สารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตัวนี้จะเป็น Dark Spot Serum นะคะ Dark Spot Serum ตัวนี้นะคะ จะช่วยเรื่อง ลดรอย ฝ้ากระจุดด่างดำรอยแดงจากสิวนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้สารสกัดนะคะ จะมีสาหร่ายสีแดงที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ มีสารสกัดจากผลลูกยอ สารสกัดจากผลลูกยอตัวนี้นะคะ จะช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งเชื้อแบคทีเรียเนี่ยคือเชื้อที่ทำให้เกิดสิวนะ และยังมีน้ำกุหลาบจากบัลแกเรียนะคะ น้ำกุหลาบจากบัลแกเรียจะช่วยลดรอยแดงจากสิวนะคะ มีสารสกัดจากดอกลาเวนเดอร์จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยใสเปล่งปลั่งนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น activating cream activating cream ตัวนี้นะคะ เนื้อครีมเขาเข้มข้นมาก ตัวนี้จะช่วยทำให้หน้าฉ่ำเงาหน้าเหมือนมีน้ำอยู่ตลอดเวลา หน้าเงาแบบสาวเกาหลีนะคะ ตัวนี้แบบเกาหลีมากๆ บอกเลยว่ามันฉ่ำเนื้อมันฉ่ำนี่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  ดูเนื้อนี่ เนื้อมันนะโห พอทาไปนี่จะบอกว่ากรี๊ดเลยนะจะบอกเลย counter brand ยังอายอะ่ะ คือจริงๆที่โอทำมาเป็นเพราะว่าแบบ เมื่อก่อนชอบใช้ counter brand ด้วยแหละ แล้วตัวหนึ่งมันเป็นหมื่นๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แบบเราน่าจะทำเองได้อะ่ะ ก็เลยขึ้นสูตรขึ้นนั่นขึ้นนี่ แล้วก็ลองวิจงวิจัยมาได้สูตรนี้มาคือบอกเลยว่าเลิศมาก ตื่นเช้ามาคือหน้ามันฉ่ำไง แล้วเราเหมือนแบบหน้าเรามันจะเป็นกระจกตลอดอะ่ะ มัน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 ดีอะ่ะ แล้ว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 ปกติโอเป็นคนที่แบบหน้าสดอยู่แล้วไง ไปไหนก็คือหน้าสดอะไรเงี้ย เราทีนี้เราก็โชว์ความกระจกความเงาของหน้าเลย แล้วคู่นี้ราคาแค่ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะ คู่นี้ห้าร้อยบาทสารสกัดนำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ